เส้นทางไปดงพญาเย็น ถ้ำดงพญาเย็น อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน เขต อนุรักษ์ พื้นที่ของ เขตอนุรักษ์ซำผักหนาม หลวงพันนี้ <laughs> นมัสการ นมัสการพระอาจารย์ <laughs> เป็นเพื่อนพระครูบาจ่อย
ไทยกรุงเทพทางขอนแก่นมา เที่ยวป่า
ครับ
เห็นชุดหนึ่งเพิ่นกำลัง ชุดหนึ่ง เที่ยว ตรงนี้เพิ่นก็เลยว่า พาญาติโยมมาเที่ยวป่ามาเบิ่งป่าเบิ่งดง
อันนี้ก็เป็นป่าไผ่อุดมสมบูรณ์ ป่าไผ่ดั้งเดิม เป็นภูเขา ป่าไผ่แล้วก็หินปูน สวยงามธรรมชาติดั้งเดิม หลายพันปี คู่หุบเขา ดงเย็นแห่งนี้ครับ เป็นที่หาหน่อไม้ของชาวบ้าน ครับครับ อันนี้ก็เป็นช่วงครึ่งทาง นะครับสังเกตต้นไม้ป่าต้นนี้ ชั้นนี้ชั้นครึ่งทางแล้วมีหวัง ครับครึ่งทางแล้ว ก็ไม้ป่าพระอินทร์พ้นเนินหินกลมตัวนี้ไปก็จะถึงเป้าหมาย ที่เราจะได้เห็นความงามของป่าดงเย็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อันนี้เป็นต้นไม้ยักษ์ต้นอะไรพระอาจารย์ ไม้ยักษ์พันปี คู่ป่า ไม้เข้า มีหนาม ไม้เข้ายักษ์มีหนาม เป็นโพรงสุดครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย
เหมือนเดินขึ้นจอมปลวกนั่นแหละปลวกสุดท้ายแล้ว
ครับ พบต้นเข้ายักษ์ ก็จะใกล้ถึงเนิน สุดท้ายที่จะเข้าสู่เส้นชัยหลังสันเขา ดงเย็นครับ นี่ครับ หวานเท้านกคุ้มครับ ลานหวานข้าวนกคุ้ม พ้นเนินนี้ไปก็จะถึงสันเขา ใกล้ถึงเส้นชัยครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แหนยักษ์คู่ป่ามา หลายร้อยปี สวยงามมาก ก่อนถึงก็เป็นไม้เปื่อยยักษ์ หลายพันปี เห็นต้นไม้เปื่อยยักษ์ก็จะเข้าถึงเส้นชัย ด้านหน้า ต้นเปื่อยยักษ์ครับ พ้นเนินต้นเปื่อยยักษ์ไปต้นคำแพงยักษ์ ก่อนถึงจุดหมาย ปลายทางครับ สูงใหญ่ คู่ป่าเขา มาหลายพันปี500 ปีได้อยู่ต้นเปื่อยยักษ์500 ปีได้ไหมพระอาจารย์ ไม่ถึง50 ปีขึ้นโอ้แต่เป็นไม้โตเร็วใช่ไหมครับ ผู้มาถึงก่อน <laughs> เส้นชัยก่อน ครับ ประตูสู่เส้นชัยก็จะเป็นต้นเปือยยักษ์ อายุมากกว่า500 ปีครับ
พอเราคนมาเราไม่เคยสมหน้าผู้
สันเขา
คนป่า
<laughs> ผู้พิชิต ผู้ชิตก่อน
ไม่เคยสมหน้าผู้ป่า
โอ้ต้นเปือยยักษ์ โอ้อยู่คู่ภูเขามานานหลายร้อยปีครับ อันนี้รุ่นนี้500 ปีขึ้น ผู้ร่วมเดินทางมาก่อน <laughs> ถึงสันเขาให้พักผ่อน <laughs>
คนร้องไห้หน่อยสิ เป็นยังไง หน้าตาคนร้องไห้ ให้ชุดทีม
ครับ
ให้ชุดทีมเขานั่งพักกันก่อนแล้วเราจะล่วงหน้าไปก่อน
ครับให้ชุดทีมนะ เออใช่เจอกันแล้ว มีทีมล่วงหน้าที่เก่งกว่า <laughs> มาล่วงหน้า ถึงแล้วเป็นป่าไผ่ครับ ถึงป่าไผ่ก็คือสันเขา
เราไป
ครับ
เดี๋ยวผมลงทันแล้ว
ถึงสันเขาแล้วเมื่อกี้ครับพวกเพื่อนแล้วก็จะ ให้ เพื่อนตามหลังกันมาทีนี้เราก็จะเข้าสู่เส้นทางถ้ำดงเย็น เป็นป่าอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาครับ เมื่อกี้เป็นสันเขา ทางลงก็จะเป็นป่าไผ่นะครับสำหรับ เก็บหน่อไม้ตามฤดูกาลของชาวบ้านนะครับ ตามวิถีชีวิตชาวบ้านส่วนมากก็จะเอาไปพอกิน แต่ส่วนมากชาวบ้านจะไม่ค่อยเอาไปขายครับ ปล่อยให้เป็น ป่าอุดมสมบูรณ์ต่อไป ส่วนมากจะเอาไปเพาะ
เดี๋ยวเรา
ครับ อันนี้เป็นสมุนไพรอะไรครับอาจารย์
เรียกว่า ต้นแหน่ง
ต้นแหน่ง
เหมือนต้นข่า
เหมือนต้นข่าตระกูลข่าครับ ต้นแหน่งในบนภูสันภู
จะมีลูก
ครับมีลูก
เป็นยาสมุนไพรพิสดารขับลม
อ๋อขับลม มีลูกด้วยเหรอครับอาจารย์
มีลูกด้วยมีลูกเหมือนลูกเงาะแต่ลูกเล็กๆเป็นพวง
อ๋อ เป็นเหมือนลูกเงาะเป็นพวงโอ้จะออก
ก็เป็นป่าเป็นสมุนไพร
ครับ
พื้นบ้านสมุนไพรโบราณผู้แก่ผู้เฒ่าใช้ได้
ครับจะออกลูก
ขับลม
ช่วงไหนครับ
ออกช่วงฤดูเดือนพฤษภา
พฤษภาของทุกปีครับครับต้องมาเดือนพฤษภาถึงจะเจอลูกเขาครับ
คือหัวเขาก็สามารถ กินได้รากก็กินได้ใบก็เป็นประโยชน์ได้
ได้ ครับ ครับเป็นป่าอนุรักษ์
สมมติว่าคนที่เขา เอาไปทำอะไรเขาเรียกว่า คนที่ เอาไปย่าง
อืม
สมัยโบราณเอาไปย่าง
อ๋อเกิดอุบัติเหตุมานอนย่าง
เกิดมานอนย่าง
ใช้ใบ
ใช้ใบแทนใบเป้าได้
อ๋อใช้ใบแทนใบเข้าโอ้ดีดีครับ เยอะมาก เป็นสันภู
นี่เรียกว่า ต้นข้าวต้ม
ต้นข้าวต้ม
เขาเรียกว่าต้นข้าวต้มใบนี่สามารถเอาไปห่อข้าวต้มห่อหมกห่ออะไรได้
ข้าวต้ม ครับ
นี่คือประโยชน์ของเขา
ครับ
อีกอย่างก็คือสามารถเอาไปทำ แต้มฝาบ้านได้
อ๋อทำผนังบ้าน
ผนังบ้านถ้าเป็นเขาเรียกว่าฝาเกียบตอง
ฝาเก็บตองนี่แหละครับโอ้มาจากนี้ ครับเพราะว่าฝาเก็บตอง
นี่เอาไปห่อไปต้มได้
ครับ เส้นทางชมป่าอนุรักษ์ โอ้โหครับ ป่าจริงนะครับอุดมสมบูรณ์ของจริงครับ ป่าพันปีของจริง นะครับซึ่ง กลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติได้อนุรักษ์ไว้ โอ้โห ต้นไม้ตั้งแต่500 ปีขึ้น
คือเป็น เขตแนวกันรักษาป่าอุทยานแห่งชาติของอำเภอภูผาม่าน
อุทยานแห่งชาติภูผาม่านของจริง
ของเราจะอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้ครับให้ลูกหลานสืบต่อมาโอ้โหสุดยอดครับ ลูกหลานจะได้รู้ว่าต้นไม้พันปีเป็นลักษณะเช่นใด ครับ โอ้โห
เรียกว่าต้นห้าพระองค์
ต้นห้าพระองค์ครับใช่ครับ
ต้นห้าพระองค์
สังเกตที่เรียก ต้นห้าพระองค์สวยมากครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูลูกเขาเดี๋ยวไปเรื่อยๆจะเจอลูกเขา
ครับ ครับชื้นป่าดงดิบ ครับ
อยู่ในนี้ก็จะมีสัตว์ป่า
อ๋อ
เราไม่ต้องบอก
ครับอ๋อใช่ใช่
บอกก็เป็นป่า
เป็นป่าก็พอครับ ถ้าบอกจะพาจะเป็นอันตรายต่อเขา
งัวเถลิง
วัวเถลิงใช่ไหมครับเป็นเสาฟันวัวเถลิง
เอาก่อน
วัวเถลิงอ๋อ มันแก้อะไรครับที่เขา
ตัวนี้ก็เป็นยาบำรุงกำลัง
บำรุงกำลัง
เอาไปลอง สุราลง
อ๋อรองกับเหล้าขาว ครับ ครับ โอ้สูงใหญ่มากครับ ไทรยักษ์น่าจะอายุเกิน500 ปี
งานหน่อย
เป็นเส้นทาง ว่าไม่ให้หลง ธุดงค์ป่าของพระโอ้เป็นเส้นทางธุดงค์ สายหลวงปู่มั่นพระกรรมฐานผู้ที่มา แสวงโมกขธรรมโดยเฉพาะครับ ไอ้เครือใหญ่ๆนี้เป็นเครืออะไรครับอาจารย์ เถาไม้ป่า โอ้หาดูยากมากครับ น่าจะระดับหลายร้อยปี500 ปีขึ้นนะครับเถาใหญ่ขนาดนี้ โอ้ ครับอันนี้ก็เป็นผ้าสำหรับพระธุดงค์ที่จะเดิน มาฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานครับ ก็จะมาถึงลานต้นโมกยักษ์นะซึ่งอายุน่าจะ เกิน500 ปีเข้าหา1,000 ปีแล้วครับ1,000 ปีขึ้น สวยงามมากครับต้นโมกยักษ์อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน สวยครับต้นโมกยักษ์คู่ ลานโมกยักษ์ โอ้น่าจะเข้าเขต พัดครับ สวยครับอนุรักษ์ป่า เป็นป่าไม้ดึกดำบรรพ์ คู่ภูเขาลูกนี้มา สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการอนุรักษ์ป่าก็ไม่น่าพลาดเส้นทางนี้ครับสวยงามมากครับผม อยู่ในเขต หมู่บ้าน ห้วยซ้อหมู่ 9 ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ ขอนแก่นยังมีป่าดงดิบ อ๋อเขตนี้สวนโมกนี้ตั้งเต็นท์พักแรมได้ครับ มีเจ้าหน้าที่อุทยานอนุญาตใช่ไหมครับ ไปแจ้งก่อนครับเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเป็น พี่เลี้ยงคอยดูแลความปลอดภัยให้ แต่อนุญาตให้มาตั้งเต็นท์อยู่ แต่ต้องอยู่ในกฎของอุทยานนะครับ ก็คือมีการแจ้งก่อน เจ้าหน้าที่ก็จะนำทางมายัง สวนป่าอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแห่งนี้ครับ สำหรับผู้ที่ชอบการศึกษาป่าไม้ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นลูกของต้นห้าพระองค์ครับ หล่นลงมา เพื่อที่จะขยายพันธุ์สู่ต้นแม่ สมุนไพรธรรมชาติหญ้ารีแพรก็มีอยู่ที่นี่
ดอกของเขา
ครับดอกครับสวยครับ
ใบ
ครับ
สามารถเอาใบและรากไปต้มเป็นยา
ครับ
มดลูก
กระชับมดลูกครับหญ้ารีแพร
ต้นข้าวต้ม
ต้นข้าวต้มครับตาลป่าต้นข้าวต้ม ครับ
สามารถเอาใบไปต้มก็ได้
ครับครับ
แล้วก็ต้นก้ามปู
อ๋ออันนี้ก้ามปูใช่ไหมครับ
เอาไปเผาแล้วก็ ทา
อ๋อตาอักเสบใช่ไหมครับ ต้นก้ามปู ครับ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าคำแคน คำผักหนามใช่ไหมครับ ที่จะอนุรักษ์เขตพื้นที่นี้ไว้
พื้นที่ตรงนี้ไว้
ครับขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน
ใช่
แต่เป็นหน่วยคำแคนเป็นผู้ดูแลรักษา
คือหน่วยเขาอยู่ตรงนู้นเลย
ป่านี้ ครับ ตะไคร้ต้น เป็นลักษณะใบไหนครับตัวไหน
นี่ไงมันเป็นขาวๆ
อ๋อต้นขาวๆเป็นตะไคร้
มันจะมีกลิ่นหอม
ครับตะไคร้ต้น
จะมีกลิ่นหอม
ไม้ต้นสีขาวเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่
ตะไคร้ต้น
เดี๋ยวจะหาว่าน
ว่านตัวไหนครับ
ค้างคาวดำ
อ๋ออันนี้ค้างขาวดำ ว่านค้างขาวดำ ค้างขาวดำว่านค้างขาวดำของใบ
ของใบของขาหด
ขาวหดใช่ไหมครับ ต้นใบ ครับ
ใบของขาหด
ครับต้นขาหดเป็นเถาวัลย์ใช่ไหมครับ
เป็นเถาวัลย์นี่คือใบของเขา
ครับโอ้ครับ
ใบเขามาใกล้ๆก็ได้
ครับ
นี่คือใบยอดอ่อนของเขา
ยอดอ่อนครับ
ใบเถาข่าหด
ครับ
เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
ตัวนี้คือลำต้น
นี่คือลำต้นของข่าหด
ขาหดครับ
จะมีรสเผ็ด
รสเผ็ด
ต้นนี้จะเป็นตัวผู้
ตัวผู้ใช่ไหมครับตัวผู้ดูจากตัวไหนครับ
เขาจะ เป็นสีแดงตัวผู้จะเป็นสีแดง
ครับ
ตัวเมียก็จะเป็นสีเหลือง
ครับ
ใบเหมือนกันแต่ใบจะมนกว่าตัวผู้
ครับ ตัวผู้ จะเป็นใบแยกครับ
ซึ่งมีอยู่ในเขตพื้นที่อุทยาน
เหลือต้นเดียว
ต้น
ที่เห็นอยู่
ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้
เฉพาะตัวนี้
จริงอ๋อตัวนี้
การเพาะพันธุ์ก็เพาะพันธุ์ด้วยเมล็ด
อ๋อต้องมีเมล็ดก่อนจากเครือใช่ไหมครับอาจารย์
มีเมล็ด จากเครือจากเถา
ใช่ครับ โอ้เครือเขาจะไปทางนู้น
เครือจากเถาเครือจะไปทางนู้น
ครับ
ต้นตอมีแค่นี้
ครับมีต้นตอเขาอยู่นี่
ต้นตออยู่ตรงนี้
ครับ
หมดป่าแล้วก็มี
อืม
ลักษณะเป็นต้นแล้วก็ใบ
ว่านขันหมาก
จะเป็นยามากเลยเป็นยาสามารถกิน ได้กินตรงนี้ได้กินเป็นลูกเลยคือจะมีรสคันแต่เราไม่ต้องเคี้ยวคือเรากลืนเลย
ครับ ครับกลืนเลย
กลืนเลยสำหรับ
ถ้าเคี้ยวมันจะคันใช่ไหมครับ
เคี้ยวมันจะคัน
แก้อะไรครับพระอาจารย์
เป็นยาอายุวัฒนะ
ครับ
สำหรับพระป่าแล้วจะชอบ
โอ้ผ้าป่าจะเข้าใจ
ทาน แต่เราจะเข้าใจ
ครับทางขึ้นถ้ำพญาเย็น ครับ ประดงเลือดไก่
เลือดไก่
โอ้
นี่ประดงเลือดไก่ นี่ไม้ประดงเลือดไก่
ครับ มีสรรพคุณอะไรไหมครับ
สรรพคุณก็คือพวกเจ็บแข้งปวดขา เจ็บแข้งปวดขา
ประดงเลือดไก่
ประดงเลือดไก่
ต้นใหญ่สวยมากอันนี้ประมาณกี่ปีครับ
อันนี้50 ปีได้
50 ปีโอ้50 ปีประดงเลือดไก่
เลือดไก่
ครับ
ประดงเลือดไก่ ส่วนมากคนจะไม่รู้จักว่านี่คือสมุนไพรที่ชั้นดีที่สุด
ครับ เอาอะไรเป็น
เราจะใช้เปลือกไปแช่น้ำ
เปลือกโอ้ใช้เปลือกแช่น้ำ อ๋อแช่น้ำดื่มหรือต้มครับ
ดื่ม
ใช้ดื่ม
ใช้ดื่มเลยแช่แล้วดื่มเลย
ครับ
นี่คือสรรพคุณของเขาก็คือแก้โรค เขาเรียกว่าพวกที่เป็นโรคประดง
โอ
เกี่ยวกับโรค้ประดง
ครับครับแช่น้ำดื่ม
แช่น้ำดื่ม
สดๆเลยครับโอ้ครับ ที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดภูพานก็ได้พามาเที่ยวถ้ำดงพญาเย็น เขตบ้านห้วยซ้อตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับเป็นเส้นทางที่ พระธุดงค์ ท่านก็มา ฝึก กรรมฐานที่นี่ เป็นหลักสูตร ของ พระวิปัสสนากรรมฐานหรือธรรมยุทธนิกายครับที่ชอบป่าเขาลำเนาไพรก็จะห่างไกลจากผู้คนก็คือเดินข้ามเขามาตามเส้นทาง ที่พัดภูพานพาเยี่ยมชม เส้นทางอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับป่าไม้ดงดิบ ของป่าดงเย็น ครับอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน โดย อยู่ในเขตหมู่บ้านห้วยซ้อกับตำบล ห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น เป็นที่ น่า สนใจและอนุรักษ์สำหรับผู้ที่ชอบ เที่ยวแบบ adventure ครับผมก็สามารถ เดินทางมาเที่ยวได้ สไตล์พัดภูพาน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม